สวัสดีพี่น้องครับพบกับโลโก้ Official ครับผม
โลโก้ยังครับ
ฮะ
โลโก้ยัง
โลโก้ขึ้นอย่าง สลาบุตร สอสลาล่อเรือสระอาบ่อแวนสลูทอดทง
อันนี้ว่า
บ่อแวนสลู
ว่าแหวน
แม่มทอดทง
ตกใจเบิดเนาะ
ไอ้สาระ
เอาถ้าสั่นนะเกี่ยวไปเป็นผู้จับเสือกเบาเด้อเดี๋ยวพวกเอื่อยนะสิสู้ว่าให้
พี่น้องพระเอกอาเฮ็ดเงินให้
ขึ้นสูงๆได้เอ้ย
ถ่ายคลิปกับมาได้คลิปอยู่พี่น้องมือนี่ นะครับ
เอื่อยนับหนึ่งถึงสามให้แก้วแน่ หนึ่ง สองไป
ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ
น้องอาพิชิตชัยครับเมื่อนี้คอยหัวจะได้คลิปเดียวไหมพระเอกอา
กำลังเฮ็ดอันนี้ให้ยังฮะ
พระเอกอาเฮ็ดก็เดี๋ยวพี่น้องมารอชมมาพระเอกอาเฮ็ดงามสำใด
เอ็ดก็บอกต่อแรงมันแน่ลมแห้งนี่แก้วว่านี่แน่เราต้องขึ้นสูงแน่นอนเลย
สวัสดีครับ ตี 3พี่น้องตี 3
ออกเสียนะ โอ้ยเขานำหาเบามาดิแต่โดนแต่นั่นแหละคือมันเห็นเบาพระองค์เนาะอยู่เนาะมันพระโอรสอยู่มาให้พ่อเนาะติ
ยังมานี่แล้ว
การไปเบิ่งนานเรื่อยๆ เฮ้ยนั่น นั่นนั่นนั่น เสนาว่าแกเห็นคือว่าเห็นว่านั่น
ไอ้เล็กเก็บมาไหวแล้วครับ
ว่าดวงนี้ คล้ายๆว่าพระองค์เลย
ตี 3แล้ว
เฮ้ยหยุดนะ
สวัสดีครับสู้ๆครับ
เดี๋ยวนี้
สู้ๆ ให้มันน่าเตะละ
เสนาอามาตย์
มันเตะล่างไงดิครับ
หาเบาและแล้วพวกเจ้าได้เบาดวง
พิสดิ้งติงลิงติงลิงติงลิงติง
มันจะใส่
นางเอกซอย
เจ้าไม่เป็นเบาของไผ่
ห้องก็เป็นสีสิวะ
เจ้าหารู้ไหมพวกเจ้าสิข้อขาดเจ้าหัวโตบ่
เรากำลังจะเข้าฉาก ตอนตี 3
วาวดวงนี้
3พอดีได้ตี 3
เจ้าฟังให้ดีๆวาวดวงนี้คือวาวพระโอรส
พระโอรสปิ่นทองพระโอรสปิ่นเงินพระโอรสปิ่นเพชร เสด็จแล้วพะยาค่ะ เขาออกตี 3หมดเลย
เจ้าเอาขึ้นมาเดี๋ยวนี้
คนบ่เบิด
ถ้าเจ้าบ่ขึ้นหรอกว่า ข้าจะไปทูลถวายพระโอรสให้มาจัดการพวกเจ้าในบัดนี้ รอสักที่
คู่
เสนาออก วาวดวงนี้จะได้เป็นวาวของพระองค์แน่นอนให้เจ้าไปทูลถวาย พระโอรสของเราเขามาจับตั้งพวกนี้ให้มันได้ข้าตาเลยไป
พระองค์ พระองค์เห็นเราพระองค์แล้ว เขาซึ่งผู้ให้แง่ผู้พระองค์
กำลังซ้อมครับผม
พระองค์ทอดพระเนตรพระองค์ทอดพระเนตร
ฉากนี้ฉากมาพอวาวครับ
ไปทางไหนล่ะ
พี่น้องมาเบิ่งพระเอกอากำลังเฮ็ด
มันออกมาหาเฮามันกันน่ะ
โปสเตอร์ให้ครับผม
จังได๋เรามาส่งพระโกรธส่ง
พระเอกอาแล้วเก่งป้าพี่น้องนี่ใส่คือบ่เห็น
เราแสงหรือเปล่า
ที่บ่ให้โกรธให้เฮาโมโหจังได้เอามาร้อย เราอุตส่าห์ไว้เนี่ยเชื่อใจให้เจ้าไปดูแล
โอ้โหโปสเตอร์ใหม่นะครับเดี๋ยวจะโพสต์พรุ่งนี้
เจ้าบ้านคนหน้าตา
กำลังหัดเฮ็ดนะครับพี่น้อง
เขาไม่เรียกเลยว่าของเรา
สุดยอดเลยพระเอกอาเนี่ยครับ ครูเพิ่นให้เฮ็ดให้พี่น้อง
เดี๋ยวสิขอ
ครู
เนื่องจากว่าผู้ขาเนี่ยพาพระโอรส
การ
ใส่กัน
แลนเบา
เล่าว่าให้
เพราะว่าขาดแล้วผู้ขาก็เลยนำหา
กินเขา
ใส่กัน
ไปเห็นอยู่ในมืออีผู้หายอีอัปลักษณ์
มันสิได้โปสเตอร์
ขอจะไหนมันกับบ่ขึ้นไหนจะ
ส่งมาจากไหนบัดนี้
ออกกลอุบายให้มัน
แอดดอปบ่
มันใส่ได้เดี๋ยวนี้จังไหนมาเอาขึ้นมา
พี่น้อง
อีหลีพวกขาจนปัญญาแล้วก็น้อยแม่นบ่
พระเอกอาเฮ็ดโปสเตอร์ใหม่ให้พี่น้องรอชมมื้ออื่นนะครับ
เรื่องเล่า
โปสเตอร์ใหม่
ว่าซั่นเถอะ
สิได้โพสต์
อย่าเฝ้าคุย
แต่ว่าเฮาก็รับบ่ได้ดอกเสนาร้อย
บ่เป็นหยังหรอกเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
เราอยากให้เจ้าได้วางแผนกำจัด
หน้าปกเนาะแม่นโปสเตอร์มันมาหน้าปก
ที่ได้ก็ตามแต่แม้นสิพามันฝังดินไว้ดีก็เฮ็ดให้ได้
โป๊กกัน
เพราะว่าเราอับอายประชาชนเขาเลยเจ้ามีแนวทางใดที่จะจัดการมันบ่เสนาร้อย
คันปกเพลงก็งามไหมเนาะ
ผมเพลง
ใส่ซื้อเพลงไปอีกเนาะ
เรื่องกลอุบายที่ผู้ขามีอยู่อย่างหนึ่งเนื่องจากว่าอยู่เขา
ดีเนาะพระเอกอา
แก้ววิเศษมียักษ์สียักษ์
สุดยอดเลยว่ะ
ปักรักษาอยู่หันเป็นไงผู้ใดไปมันจับกินวัดยักษ์นี่หรือว่าเสียอีน้ำแก้วนี่ไปเอาลูกแก้ววิเศษมาทูลถวายพระองค์ให้ยักษ์จับมันกินตายไปเลยผู้ขา
มันมีลูกเนาะ
เป็นแผนการที่ดี
สุดยอดเลย
เราว่าเอานั่นท่า
ปกคลิปปกหยังเนาะ
ครับผมก็
เขาพระสุเมรุนี่ยักษ์
พี่น้องพระเอก
เรียนรู้
เอาจังที่เสนาร้อยเอามาเนาะ
การตัดต่อ
เจ้าจงรับคำสั่งจาก
บ่ไอ้ไอ้เฮ็ดปกเก่ง
ไปบอกแก้วนามา ให้มันไปเอาแก้ววิเศษกลับมาให้เราให้ได้ถ้ามันเอามาบ่ได้ก็ปล่อยมันตายอยู่เทิงเขาพระสุเมรุนั่นแหละ
พ่อเห็น
ถ้ามันเอามาได้
พวกโปสเตอร์
ภายใน7 วันเท่านั้น
โอเคอยู่
มันจังบ่โดน
อาศัย
ภายใน7 วันนี้ถ้ามันเอา
น่าก็ใส่
แก้วกลับขึ้นมาให้เราได้
พระองค์7 วันมันโดดบทเอาอาทิตย์หนึ่งซะพระองค์
เอาอาทิตย์หนึงก็ได้สั่น
ดีอยู่
ถ้าจะสั่นก็อาทิตย์หนึงก็7 วันนั่นแหละเนาะเป็น14ซะเนาะ คันสั่นก็บอกมันเอาแก้ววันนี้กลับขึ้นมาให้เราได้ถ้ามันเอามาได้เราสิจัดงานอภิเษกสมรสให้อย่างสมหน้าสมพระเกียรติมาเลย
ภาษาไทยนะครับ Official ภาษาอังกฤษนะครับผมแล้วก็แอปป้าอาพิชัยภาษาไทยเลยนะครับผมฝากไปลองเด้อนะครับ ช่องน้อยๆกำลังเรียนรู้น้ำใหม่นะครับผม
ช่องน้อยๆผู้ติดตามหลายกว่าค่อย ช่องน้อยผู้
ลงคลิปพี่น้อง
เอาเดี๋ยวพี่น้องมันก็สิไปติดตามให้เรา
ครับผม
ครับพี่น้องพระเอกอาเขากำลังซ้อมรำพี่น้องตอนนี้ก็ตี 3ตี
ตี 2ตี 3
โอ้ตี 3แล้วพี่น้องตี 2:57แล้วนะครับป๊าดมื้อนี้ซ้อมตั้งแต่6 โมงแลงจนว่าตี 3พี่น้องครับ เวลา จอจันนะครับ
จันจ้อ
จันจอสุดยอดเลยครับ อันนี้พระเอกไอเล็กครับนายโยงค่ะนี่กำลังรอขึ้นฉากต่อไปนะครับผม ซ้อมสู่พี่น้อง
ตอนนี้ ตี 5 แล้วครับ
เตยล่าเอาพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องครับ พระโอรสปิ่นเงิน ปิ่นทองนางญี่ปุ่นพี่น้องพูดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
โอ้นั่นเดี๋ยวจะคลิปคือ
สวัสดีพี่น้องเป็นยังไงนางเอกสร้อยนางเอกไฮพาขนาดซ้อมมีเมียยังสวยเหงื่อออกยังสวยปะนี่
แมนอยู่บอกว่ามาตัวหล่อเขาได้นี่
ขนาดซ้อมมีเมียเงียแต่เงียแต่มานางเอกคือนางเอกไหม
อยากเอาดีดีเนาะอยากเอาดีดี
นางเอกค่ายนางเอกสอยนางเอกหน่อยไพลินหน่อย ขนาดซ้อมมีเมียก็ยังงามพี่น้องเมืองอรรถนี่
ฉากรำต่อเลยนะคะ
ไปกับเป๊ะเป๊ะไปกับเป๊ะเป๊ะ
จะไม่
เมีย
ใส่กวนเต้ย
ใครเมียพี่น้องเขารอล่ำเรืองอันนี้เวลาเท่าไหร่แล้วครับนางเอกสร้อย
ตี 1:57
ตี 1:57เขาล่ำเรืองประมาณตี 2ตี 2ตี 3พอดีชั่วโมงหนึ่ง
ไม่เราต้องเตยด้วย
เรียกว่าเตยอ่ะเตยก็แกล้งกูละอย่าปาเตยครับ
คือบ่มีลูกใส่ห่วงไว้
นี่พี่น้องบรรยากาศ
พ่อค่ะพ่อค่ะพอได้เด็กบ้านนอกพวกนี้มาจากไส
ไม่ยังระบาด
บ่มีมารยาทเอาซะเลยบักบ้านนอกเป็นละค่ะพี่กันนิกาค่ะซุ่มซ่าปัญญาอ่อนบ่มีสมองแบบนี้สงสัยบ่ได้เรียกว่าดอกเต้หนังสือนะคะ
ฟังลำ
ฟังล
ฟังลำถาม
ฟังลำถ่ายพี่น้องไอ้รอ
มันคือว่าเพิ่นปล่อยเข้าตี 2ตี 2
บ่ได้ไปหรอก
วางแผนไว้แล้ว
พ่อค่ะพ่อค่ะพ่อจะนั่งกระเด็นกระบอกพวกนี้
คันบ่พักได้ล่ำแล้วเหรอเด้นี่
แม่นละค่ะคนถูกเขาอยากแบบนี้จะไม่อยู่ในคฤหาสน์ครัวของเขาไปเลยนะคะคุณพ่อ
ล่ำเรื่องอย่างนี้โอ้
ไอ้เล่มา
นี่เนาะ
สวัสดีครับแม่สะดุ้งทั้งหลายครับ
ข้างในเป็นเพื่อนยังกันเนาะ
พวกแกต้องเรียกลูกสาวฉันว่าคุณนายสิยัง
พวกแกต้องเรียกลูกสาวฉันว่าคุณนาย
ฉันบอกแกเรียกคุณนายเฉย
ฉันบอกแกเรียกคุณนายเฉย
ต้องขับรถกลับไง
เอิ้นคุณนายซื่อๆกับพ่อ
ก็จุดจอดอยู่ตรงนั้นมี ก็วางแถวๆนั้นนะถ้ามีคนหยิบก็คือขโมย ถ้ามีคนหยิบก็ขโมยก็นั่นแหละก็คือขโมย
นี่อย่าง
น่ารักมากเลย
คืออะไร
คือกุญแจรถ
อ๋อของใคร ของใคร
น่ารักกว่า